สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเนยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ วันนี้พี่เขาเนี่ยมาจองนะคะ แล้วก็มาจัดไฟแนนซ์กับเรานะคะ ที่ตี๋รถสวยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกวางค่ะ
พี่กวางนะคะ วันนี้พี่กวางเนี่ยเดินทางมาจากที่ไหนคะ
อยู่คลองสามเนี่ยค่ะ
อ๋อพี่กวางรู้จักโชว์รูมของเราได้ยังไงคะ
จากเพจ Facebook อะค่ะ
วันนี้พี่กวางมาจองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็จัดไฟแนนซ์มีค่าใช้จ่ายไหมคะพี่
ไม่เสียสักบาทเลยค่ะ
วันนี้พี่กวางมาจองเป็นรถอะไรไว้คะ
เป็นตัวปาเจโร่ค่ะ
ซื้อคนเดียวใช่ไหมคะพี่กวาง
ซื้อคนเดียวค่ะ
แล้วก็วันนี้พี่กวางมาเนี่ยได้รับโปรโมชั่น 20,000 ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ได้จริงไหมคะ
ได้จริงค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาออกรถที่โชว์รูมเรานะคะ ติดต่อหรือสอบถามพี่กวางได้เลยพี่กวางสะดวกให้เบอร์ไหมเอ่ย
093 นะคะ 954 0897 ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะโทรมาสอบถามพี่กวางว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ ในการมาจองแล้วก็มาจัดไฟแนนซ์เนี่ยถามกับพี่กวางได้เลย นิดนึงค่ะพี่กวาง ทำไมถึงตัดสินใจมาจองรถกับเราที่ตี๋รถสวยคะ
อ๋อ ดูจากเพจแล้วอะค่ะ ในการที่บริการหลังการขายหรือว่าคุณภาพของรถอะค่ะ ก็ส่องมาประมาณ
ค่ะ
3 เดือนค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก่อนที่ตัดสินใจเข้ามา เพราะว่าเราเห็นตัว
ค่ะ
สินค้าที่เราสนใจเป็นตัวตอนแรกเนี่ยดูเป็น
ค่ะ
Xpander ไว้อะค่ะแต่พอมาดูแล้วก็คือถูกใจตัว
ค่ะ
Pajero แล้วก็ cover ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจจองเป็นตัว Pajero อะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็ขอบคุณพี่กวางมากนะคะใครสนใจนะคะเข้ามาหาเนยที่โชว์รูมตี๋รถสวยได้เลยนะคะหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ 0903103100 ค่ะสำหรับวันนี้เนยกับพี่กวางต้องขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ